ปลาอะไรอะ
ปลาหมอ
ปลาหมอ ปลาหมอหรือว่าปลาเข็ง ได้แล้วนะครับ โอ้ปลาเข็งตัวใหญ่
ว้าว
ใส่ปลาลงไปแล้วก็รีบปิดฝานะครับ แล้วก็เติมน้ำซุปนะครับ 1 2พอให้ท่วมตัวปลานะครับ เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ มาตักปลานะครับ ย่ามาจับถุงไว้ อันนี้คือปลา ปลาอะไรอะ
ปลาหมอ
ปลาหมอ ปลาหมอหรือว่าปลาเข็ง ไหนอะ ปลากี่ตัว
ตัวเดียว
อะไรเดียวเหรอ นี่คือว่ากินเงี้ยวะ เอาง่ายไปยังบ้านนี่
นี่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 ตัว
นี่เหรอตัวแผลนี่เหรอ
ตัวนี้
นี่เหรอ
นั่นตัวมากเลย
ได้แล้วนะครับ โอ้ปลาเข็งตัวใหญ่ ไป เอาปลามาล้างนะครับ ถอดเกล็ดออกแล้ว ถอดเกล็ดออกเฉยๆใช่ไหมยะ ถอดเกล็ดออกเอาขี้ออกนะครับ เติมน้ำหน่อย เติมน้ำนะครับ ต้มน้ำแล้วก็ใส่พริกลงไปด้วยนะครับ 4 เม็ด ใส่ปลาลงไปแล้วก็รีบปิดฝานะครับ รอประมาณ 10 นาทีให้ปลาสุกนะครับ เติมน้ำปลาร้านะครับ ตักปลาออกจากหม้อพร้อมกับพริก รอให้ปลาเย็นก่อน โอ้โห มีปลามีไข่ด้วยนะครับ ตักพริกออกมาใส่ครกนะครับ ตักพริกมาใส่ครกก่อน แกะปลา ขูดเกล็ดออกนะครับ ขูดเกล็ดปลาออก เอาเฉพาะเนื้อ ไม่เอาก้างนะครับ ใส่ในครก โอ้ นี่มีไข่ด้วยนะครับ เลือกก้างออกนะครับ ถ้าไหนที่มีก้าง โขลกเนื้อปลาให้ละเอียดนะครับ นี่ต้องตะแคงครกเพราะว่ามองไม่เห็น
ใส่หอมมาด้วย
ใส่หอมนะครับ ต้นหอม โขลกโขลกโขลก แล้วก็เติมน้ำซุปนะครับ 1 2 พอให้ท่วมตัวปลานะครับ นี่
เดี๋ยวไปเอาหนังสือขึ้นข้างบนเดี๋ยวมาไม่จ๋าลูก
เติมผงชูรส แตะชิมดูก่อน เติมน้ำปลา
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้ว
ตรงนั้นไม่ใช่ ตรงนั้นไม่ได้ เนี่ยตรงเนี้ย
เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ